ร้องเพลงค่าน้ำนมให้ฟังหน่อย
เขาจะกลับบ้านแล้ว
เออ อ่า
เฮ้ยแมวที่ไหนมาเนี่ย
ร้องเพลงค่าน้ำนมก่อน ห้านาที
จ้าโอ้ย
เล็กปิด ยืน
ยืนไหน ยืนไหน
อ่าน
ยืนไหน
ไปยืนร้องเพลงให้น้อง
ก็ตรงนี้ก็ได้นี่นะ
เราเฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อ
อยากนอนเปล
แม่
แม่
เราเฝ้า
โอละเห กับลูกน้อยนอนเปล
ไม่ห่างหันเห
ไปจนไกล
เฮ้ยรักแม่จริงปะเนี่ย
ใช่เปล่า
แต่เล็ก
จนโตโอแม่ถนอมน้อม แม่
ไทยของย่อมเกิดจากรักลูกความห่วง
ใจ
เอ้า
มัวแต่ละคนเกิด
โต
โอเล็กจนใหญ่ตาย
นี่
นี่กับน้ำอะไร นึกไปในน้ำพอคราน้ำนม
เอ้า
ควรคิดชีวิตให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม
โอว่าแม่
แม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
อ่ะ
เสียงไม่ดี
เลือดในอก
ผสมกลายเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ค่า
ค่าน้ำนม
ชวนชวน
ให้ลูกฝัน
แต่
แต่
เบื้องหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนัก
กว่าแผ่นดิน
เอ้าบวชเรียนภาค
เพียงจนสิ้น
หยดหนึ่ง
น้ำนมกลิ่น
ทดแทน
ไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย มันมาร้องให้สุดท้าย
เฮ้ย ไม่มีใครรักแม่เลย
ไม่มีใครรักแม่เลย
เอ้าเตรียมของกลับบ้าน
เฮ้เฮ้เฮ้ ดูมันดูพวก ดูดูไอ้พวกนี้จะฆ่าทิ้งให้หมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายต่อไปเรื่อยๆถ่ายต่อไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ดีดี ไม่อะลองให้ไม่ลองให้ เดี๋ยวฆ่าไม้ทิ้งอ่ะ โอเคออกมาด้านนอกกันนะครับผมอ่าโอเคเด็กเลี้ยงวันนี้ก็มีกันเยอะแยะนะฮะมากมายที่ไม่ได้ทำงานอะไรกันเลยนะครับรวมทั้งผมด้วยฮะ โอเคครับเราก็จบช้างสามวันในวันนี้นะครับแล้วก็จะถึงเวลาการกลับบ้านของพวกเรานะฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าโศกเศร้าเหมือนกันนะครับ ไอ้ยะมีคนโบกมือใส่กล้องด้วยฮะ
นั่งข้างหน้า มีนั่งข้างหน้าด้วย
โอเค
มีอยู่หนองข้างตาไหม
โอเคดีโอเคดี ผ่อนสบายดี ตายตาย ระวังกันด้วยนะครับผมเด็กๆฮะอย่าชนกันตายนะครับ อือหือเด็กเราก็นะ
พี่เล็กพี่เล็กมาเร็ว
ไหน พี่เหรอ <laughs> ทำให้พี่ทำอะไรเดี๋ยวพี่ขึ้นไปแป๊บ
ก่อนมั้ง
เฮ้ เอาโอเค เราก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ